ครับผม สวัสดีนะครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องลุงภูไทบ้านคือเก่านะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งน้ำตกนะครับ น้ำตกแก่งซองนะครับ อันนี้อยู่ตำบลแก่งโสภานะครับ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตก ที่คนได้มาพักผ่อนและท่องเที่ยวกันครับผม ตอนนี้น้ำก็บ่ค่อยหลายปานใดครับผม น้ำก็สิอยากแห้งๆ จักหน่อยอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่แม่นช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าฝนตรงนี้ก็สิเต็มไปเบิดเลยครับผม นะครับ ครับผม อันนี้งามครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ ครับผม อันนี้คือน้ำตกแก่งซองนะครับผม ครับ ถ้าผ่านมาพิษณุโลกนะครับ จั่งใดก็แวะเที่ยวได้ครับ เพราะอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ ระหว่างถนนพิโลกหล่มสักนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหม่องนั่งของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาพักผ่อนครับผม เขาก็จะเฮ็ดซุ้มให้นั่งเนาะครับ ครับผม ตอนนี้เย็นดีอยู่ครับผม นะครับผม ถ้ามีโอกาสได้มาพิษณุโลก แวะเที่ยวได้เด้อครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศกำลังดีครับผม ต้องขออภัยนะครับ เพราะกล้องก็สิสั่นๆ จักนิดนึงครับผม นี่นะครับ อากาศดีครับ อากาศดีครับ เป็นไงครับ งามบ่ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ลุงภูไทบ้านเนาะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้ำตกครับผม ข้างหลังผมนี่แหละครับ น้ำตกแก่งซองครับ ของอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ จังใดก็มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ได้พักผ่อนครับ ฮ้อนครับ ก็เลยพามาเบิ่งนี่ครับ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวสิไปถ่ายน้ำตกอื่นๆ ให้เบิ่งอีกนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ